เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาดู combo ที่ ทำให้ผม <coughs> ติด อันดับ เขาเรียกว่า 8 คนสุดท้ายนะครับผมจากงานแข่งนะครับที่แถวบ้านนะก็ บอกชื่องานแข่งไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าไม่ใช่ของ Official นะครับ แต่ว่ากติกาก็เหมือนของ Official เลยนะก็คือให้ใช้เบเบดของแท้นะครับผม 3 ตัวนะ แล้วเราก็จะมาดู combo ที่ทำให้ผมติดอันดับ 8 คนสุดท้ายของงานกันนะครับผม ตัวแรกก็จะเป็น Duran Buster นะครับผม จอม one shot นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ครับ Extreme Over Burst ครับ อย่างเดียวเลยครับผมบอดี้ก็วัด spin ได้ด้วยนะครับ ใส่ ratchet นะครับเป็น 170 เพื่อเพิ่มแรงตีนะครับผม แล้วก็บิดเป็นแฟตนะครับผม ตัวที่2เนี่ยก็จะเป็น Impact Drake ตัวที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าทำแต้มรัวมากครับผม ทั้ง Extreme Over Burst Spin หมดเลยครับ แล้วก็ ratchet นะครับก็จะเป็น 570 นะเพื่อเพิ่มอะไรโจมตีครับผม แล้วก็ ทำให้มันหนักขึ้นนะครับผม พอมันหนักเนี่ยมันก็จะกดหัวเอาเหล็กไปโจมตีเหมือนที่ผมคิด ทำคลิปไว้ใน EP ที่แล้วนะครับผม แล้วก็บิดเนี่ยเป็นคลิกเพื่อที่ว่ามันจะวิ่งไปตีแล้วก็สามารถมี stamina ท้ายเกมนะครับผม ใส่ที่ผมไม่ใช่ point เพราะ point เนี่ย ถ้าเรา shoot ตรงไปเลยครับผมมันจะเป็น stamina ไปเลยนะครับ โอกาสที่จะโจมตี dash เนี่ยมันจะน้อยกว่าคลิกนั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นของตายครับผม Wizard Rod นะครับผม ใส่ 160 low flat ตัวนี้ก็คือผมไม่อยากเล่น Wizard Rod สาย balance หรือว่า stamina Hexa Ball นี้ผมไม่เล่น ผมก็เลยจะเอา low flat มาใส่นะครับผมเมื่อที่มันวิ่งตีได้โหดมากๆเลยนะตัวนี้ เราจะไปดูที่สนามกันเลยครับผม กลับมาที่สนามครับ อันเดิมเลยนะครับผม เราจะมา เจอกับ ทีม custom นั่นเองนะครับผม ทีม custom ที่ผมเอามาวันนี้ก็จะมี Stone มอมบังครับผม 380 นะครับ Needle นะครับของปลอมหมดเลยนะ แล้วก็สไตฮอตนะครับผมสไตฮัทสไตฮอก480 แล้วก็โลแฟตนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น มากุโรเอนะครับผม 380 low flat แต่มัน 360 แต่ผมไม่มีเลย 380 ไปก่อน นะครับผม โอ้ยกองขยับ โอเค เราจะมาดูที่ คู่แรกกันเลยดีกว่าครับผม คู่แรกก็จะเป็น ดูรันบัสเตอร์นะครับผมเจอกับ เจ้าสไตฮอตนะครับสไตฮอกนะครับ ชื่อเรียกยากมาแน่ทุกคน เรียบร้อยครับผม burst finish เลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าสไตฮอกเนี่ยใส่ ratchet เป็น 4-80 ก็เลยทำให้มันสูงแล้วก็ burst ง่ายนั่นเองนะผม ทีมแข่งเอาชื่อทีมเมตาทีมเมตาได้ไปแล้ว2คะแนนนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น Impact Drake โอ้ยหล่นอีกแล้ว570คลิกนะครับผม เจอกับ มากุโรเอก380โลแฟตนะครับ ว้า ทุกคนกระเด็นเดี๋ยวไปเก็บแป๊บนึงนะ เมื่อกี้มันกระเด็นนะครับเดี๋ยวผมชุดใหม่นะผมชุดพลาดเองเมื่อกี้ นี่ขนาด Impact Drake เป็นยานแล้วก็ลงก่อนหลายวิเลยนะครับ ยังชนะมาได้ครับตอนนี้ทีมเมตาก็มีไปแล้ว3คะแนนนะครับผม ตัวสุดท้ายครับผมก็เลยเอาวิสาดรอด160โลแฟตเจอกับ สโตนมอมบัง380แล้วก็ นิดเดิลนะครับ ผมจะลง รอบแรกผมจะลงสโตนมอมบังก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เฟสนี้วิสาเราตีไม่ออกก็คือแพ้สปินนะผม หรือเปล่าหรือว่า จะมีจังหวะช็อต คิกออก เตะออกไม่น่ามีแล้วก็เรียบร้อยสโตนนอมบัง ชนะนะผม ก็ทีม custom ก็ได้ไปแล้ว1คะแนนนะครับเรียงเบใหม่ก็จะเป็น เอาคู่เดิมนั่นแหละครับผมแต่ผมจะลงวิสาล็อตก่อนบ้างนะครับ เรียบร้อย เกมจบเลย วิสาล็อตครับ burst finish ไปเลยนะผม ก็ทีมเมตาก็ได้ไปแล้วครับเรียบร้อย 5-1นะครับผม ถ้าคลิปนี้มันจะมีเวลาแค่5นาทีหรือ6นาทีเนี่ย มันจะสั้นไปนะทุกคน งั้น เราจะทำการหยิบเบเบดสุ่มมา3ตัวแล้วมาสู้กับ3ตัวนี้นั่นเองนะครับ หยิบ อันนี้จะในกล่องนี้จะมีกล่องที่ผมจะหยิบเนี่ยจะมีตัว custom ตัวปกติแล้วอะไรรวมกันในหมดเลยนะผม จะลองหยิบมาดูนะครับ ตัวแรกได้เป็น Shadow Milk Cookie นะครับผมอยู่ไหนเนี่ยหาหน้าแป๊บนึง อันนี้เห็นไหมทุกคนพอเห็นใช่ไหม นี่เป็นวิสาหลอดก็ Shadow Milk Cookie นะผม960บอลนะ combo meta เลยนะ เอาให้เจอกับ วิสาหลอดไปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ Shadow Milk Cookie คีบิดนะผมคีบิดเราจะ burst ไหม Shadow Milk กำลังคีบิดอยู่วิสาหลอดก็จะหมดแรง โอเคครับผม Shadow Milk Cookie ที่ขี่บิดชนะนะเดี๋ยวให้ดูว่ามันขี่บิดยังไงนะคนผมจะหยิบขึ้นมานะ เห็นไหม มันขี่บิดหมุนอยู่ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ว้าย แล้วบอกเลยนะว่าที่ผมเนี่ยไปแข่งนะผมก็ ใช่ว่าบริษัทเราตอนนี้เนี่ยทุกคนในเห็นคลิปอะอาจจะแบบ กากใช่ไหมครับแต่ว่าความจริงเนี่ย ผมเจอทั้งเพกาซัสฟาสชาสเกลโซอิคิปอันนี้ก็ฟัดหมดแล้วนะทุกคน เรียบร้อยกินหมุนอีกแล้วอาจจะเป็นเพราะว่า ความต่างชั้นระหว่าง บิดบอลกับโลแฟตนะครับผม เราจะเปลี่ยนให้ตัวนี้ไปเจอดรันบัสเตอร์นะครับผม นี่ ฟ้าเหมือนกันซะด้วย ผมดึงสนามเข้ามาแป๊บนึงนะ แล้วบอกเลยว่าที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมชูดเบามากนะทุกคนเพราะว่าสนามเนี่ยมันอยู่ไกลนะครับผมต้องเอื้อมไปชูดอย่างเงี้ย แล้วมาจะชูดเบานิดนึงนะผมจะพยายามชูดให้แรงที่สุดเท่าที่ผมจะชูดได้นะผมอีกรอบหนึ่ง อุ้ยเกือบลงโอเวอร์ เอา อุ้ย เมื่อกี้ปลายดาบดามาเตอร์โดนนี้น่าจะ extreme แล้วนะแต่ว่า ไม่โดน ตรงปลายดาบมานะโดนตรง เมื่อกี้ถ้ามันโดนตรงเนี้ยผมถ้ามันโดนตรงเนี้ยผมว่าโอ้ extreme แล้วนะแต่มันโดน บริเวณนี้แทนนะผม อีกรอบ เฮ้ย ฉันมีคุกกี้ครับ จุกหลบนะครับ จุกหลบตัวตึง เหมือนตัวนี้จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของรันบัสเตอร์นะครับผม <laughs> เป็นอย่างนี้ทุกทีนะ ตั้งแต่คลิปที่ผมแนะนำ combo 4ตัว ฟินิกวิซาร์ดเวเวฟแล้วก็ฟินิกตัวหนึ่งครับผมก็ เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ ก็คือแพ้ครับในคลิปนะ แต่ทำไมเบื้องหลังมันโหดนะ แต่ทำไมเบื้องหน้ามันแบบพออัดคลิปแล้วมันแบบ มันกากอะทุกคน แต่ตัวนี้เจอกับ Impact Drake นะครับ มาเลยว่า เคาะไม่ลงครับผม เคาะกระแทกนะ เคาะไปกระแทกครับ แต่ว่าเคาะไม่ลงครับ Impact Drake เมื่อกี้เอายางตีรัวเลย น่าจะใกล้หยุดแล้วนะ ผมว่าเจอไอชาโดมิคุกกี้มาอาจจะขี้โกงไปนิดนึงนะทุกคน ผมหาตัวต่อไปแป๊บนึงนะ อ้าวจบเรียบร้อย มาหาตัวใหม่แป๊บนึงนะครับ ครับ ก็เอาเป็น CX แล้วกันนะ Perseus Dark นะครับผม คอมโบนะครับ ไม่ใช่680 ไม่ใช่ Big Weight แต่เป็น 580 Needle นั่นเองนะครับผม ไม่ใช่หรอกทุกคน อันนี้ผม custom เองไง580 Needle อะ ไอ680 เวทมันหาย เจอกับดาร์มาสเตอร์นะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยดาร์มาสเตอร์คอแรงนะครับผม อุ้ยดรอนบัสเตอร์กระบอก Extreme Finish นะครับ แต่ว่า Pursuit แต่ว่าโดนอากระแทกกลับก่อนนะครับ แต่ก็แพ้ Spin Finish อยู่ดีนั่นเองนะครับผม รอบที่2ครับ หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วทุกคน เอาใหม่นะทุกคน ผมชุดหลบเอ้ยหลุดอีกแล้ว เชียร์ฉิวเลยนะครับผม เมื่อกี้ดัมบัสเตอร์นะครับผมคอเพอร์ซิลสตาร์กนะครับผม ลง over แต่ก็ปีนกลับขึ้นมาครับ แล้วก็เคาน์เตอร์ดัมบัสเตอร์กระเด็น แล้วก็ ฟัดกันจนสุดท้ายครับเพอร์ซิลดาร์กชนะครับแบบขาดเอ้ยไม่ขาดลอย ชนะผิวเฉียดนิดเดียวเองนะครับผม ขออีกรอบแล้วกันนะ เอาให้ดัมบัสเตอร์ผมบอกว่าได้เฉิดฉายสักนิดนึง แต่ดับค่อนข้างสายครับผม สายมากๆเลยนะครับ เฮ้ยตอนนี้กลับมันนิ่งแล้วนะผม แต่มาสเตอร์ก็หมุนไปก็น่าจะ stamina หมดแล้ว ต้องรอจังหวะปาฏิหาริย์ครับนี่ครับจังหวะปาฏิหาริย์มาแล้ว แล้วก็ชนะ spin <laughs> เป็นไงครับผมพูดปุ๊บมาปั๊บเลย จังหวะปาฏิหาริย์นะครับผม ต่อไปครับผม Impact Drake นะ Impact Drake เฮ้ย ขอแรงครับ Impact Drake อุ้ยเกือบลงหลุม อุ้ยเกือบลงสองรอบเลย โอ้ยเสียดาย เมื่อกี้ถ้ามันโดนเคาะถ้ามันเคาะได้อีกสัก2-3ทีผมว่าชนะแล้วนะแต่เมื่อกี้ก็ไม่นับเป็นคะแนนนะเพราะว่ามัน air hit นั่นเองนะพวกคุณก็จะเห็นนะ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ต้องรอเบบิดตัวไหนอยู่หมุนก่อนนะจะเป็น spin หรือจะเป็น over ครับผมเรียบร้อยกลายเป็น over finish นะผม <laughs> รอบต่อไปครับผม แต่บอกเลยนะว่าถึงแม้จะแพ้ตัวหนักๆเนี่ยแต่บอกเลยว่าที่สนาม Impact Drake นะครับผม ดีดหมดไม่สนตัวอะไรเลยนะผมหนักแค่ไหนก็มาดีดลง over หมด นะครับผมอันนี้ไม่ได้โม้ครับผมพูดจริงๆแต่นะตอนที่ผมไปแข่งผมไม่ได้อัดเอาไว้ อ้าว ลง over ไปเองซะงั้น เกิดการในฮิตแล้วก็เคาน์เตอร์ใส่กันนะเมื่อกี้ เอาใหม่กี่รอบแล้วก็ไม่รู้นะครับ โอเครอบนี้แอร์ อุ้ย เห็นไหมครับ แบบนี้เรียกเสมอหรือเปล่าช่างมันเถอะ บอกแล้วครับผมดีดหมดไม่สนน้ำหนักนะครับ ถ้าทุกคนยังไม่เชื่อหรือยังไม่อะไรผมจะสู้กับเพกาซัสบาร์ที่ ถ้ามันเละแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปทำเป็นตัวใหม่ครับ ผมหา combo ใส่มันแป๊บนึงนะ เอาเป็นนี่ครับผม760ทานคลิกนะครับโอ้ยลืมบอกว่าใส่ assist เป็น slash นะครับ เจอกับImpact Drake ใช่ไหมที่บอกน้ำหนักเยอะโอเค ก็จะเป็นการสู้กันระหว่างทานคลิกกับคลิกนะครับผมบอกว่าผมได้คลิกมาจะบอกไปก็สายไปแล้วเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนักครับ แต่กระบาหนักแต่ก็โดน Impact Drake เคาะ แต่ก็ แลกน้ำหนักกันก็ Impact Drake ก็น่าทิ่มไปเลยครับผมเสียการทรงตัวเพราะว่าไปเคาะเขานะ ยิ่งใส่760เลย เป็นสปาร์ตก็ชนะครับผม เรียบร้อยอ้าวยัง ขอแรงมากนะเมื่อกี้ ต้องหาจังหวะให้แพ็กเด็กเขาครอบโดนจังครับผมถ้าโดนจังๆก็คือเรียบร้อยครับผมออกมาก็แบบเสียศูนย์เลยนะ ตอนเมื่อกี้เป็นกระซับก็เสียศูนย์ไปหลายรอบเหมือนกันนะครับผม ว้าย เคาน์เตอร์ไปเคาน์เตอร์มาแล้วก็ซับไหม อย่าเบียวยางตีเขานะแม็กเด็ก ยางตี เสมอ ถ้ามันนะครับคู่นี้ก็ตามนั้นแหละต่อไปก็เป็น ตัวเดิมนะที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพกาซัสบาร์เอ้ยใช่ป่าวะไม่ใช่ต้องเป็น Pursuit Dark ดิPursuit Dark เจอกับ วิสัทรัตนะครับ ตอนนี้เพอร์ซิวดาร์กเอียงแล้ว อ้าว เรียบร้อยครับผมวิสัทรัตวัสปินถึงแม้จะมีแรงไม่เยอะนะครับผมอีกรอบหนึ่ง อ้าวขอไป โอ้ตอนนี้ขอจงเพอร์ซิวดาร์กเสียศูนย์อีกแล้ว ขอจงเพอร์ซิวเสียศูนย์แล้วก็กิ้งเรียบร้อยครับผม ตัวนี้ครับก็สมกับตัวที่ไว้ปิดนะผมเอาไว้ปิดจริงๆ เอ้ยผม มันหล่น อุ้ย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  เสียศูนย์อีกแล้วครับผม แต่ตอนนี้เพอร์สุดดัง จะกลับมาตั้งตรงไหมหรือว่าจะกิ้งอีกแล้ว รู้สึกคู่นี้สนุก ตอนนี้ครับเพอร์สุดดังเอียงน้อยหรือจะเป็นวิสาล็อตที่ ล้มลงไป เอาไปตีเขาเอียงอีกแล้ววิสาล็อต เอาวิสาล็อตก็จะหยุดเอาโอ้ยนิดเดียวเอง ถ้ามี stamina มากกว่านี้ก็อาจจะชนะนะผม ยังชะล่าใจกับดามัสเตอร์อยู่นะครับ ลงไปเลย นั่นแหละซัดไป อุ้ยเซ หัวเพอร์ซุสมันค่อนข้างจะหนัก อุ้ยเรียบร้อย นี่จะเด้งขึ้นมาไหม จะเด้งขึ้นมาไหมหรือว่าจะหยุดเป็นในนั้นเลยนะครับผม รอ เรียบร้อยกลายเป็น over finish นะผม ไซส์ที่ผมต้องรอเนี่ยเพราะว่าถ้ามันเคยมีกรณีที่ผมอะชูลงไปใช่ปะแล้วเนี้ยมันลงหลุมไปแล้วผมไปหยิบไอ้นี้ขึ้นมาแล้วนี่มันโดดขึ้นมาผมก็เลยต้องรอนะครับ อีกรอบหนึ่งแล้วกันอ่ะอยากจะฟุกรอบดาบัตเตอร์ เสมออีกแล้ว อุ้ย เรียบร้อยกิ้งนะผมอุ้ยขอเขาหน้าคว่ำด้วยนะเมื่อกี้ ก็20 นาทีแล้วเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับผม ใครมีคอมโบไหนแนะนำก็บอกได้นะครับแล้วก็ ถ้ามีงานแข่งแล้วเขาให้ถ่ายเนี่ยผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ